สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าทุกท่าน สะพานบุญรามอินทราปากซอยหนึ่งร้อยเก้า วันนี้พามาชมสินค้าสัปทนผ้าไทยจิตรลดาเชิงสไบนะคะ เป็นงานปักชื่อค่ะ สีน้ำเงินเทียบให้ดูแบบปักชื่อกับแบบไม่ปักชื่อนะคะ แบบปักชื่อก็คือปักลงบนผืนผ้าก่อนนะคะ แล้วค่อยมาเย็บรอบๆของตัวสัปทนค่ะ ยอดลงยาด้ามชะแลกค่ะ มาดูแบบไม่ปักชื่อบ้างนะคะ สีน้ำเงินก็แบบนี้นะคะ จะเห็นลายที่ชัดเจนขึ้นค่ะ การปักชื่อต้องสั่งล่วงหน้านะคะ ถ้าเป็นช่วงเทศกาลกฐินแนะนำว่าสั่งล่วงหน้าอย่างน้อย สิบสี่ถึงสิบห้า วันเลยนะคะ แต่ถ้าช่วงปกติคิวงานก็ประมาณ เจ็ด วันค่ะ สัปทนผ้านี้นะคะ ก็มีหลายสีให้ลูกค้าเลือกนะคะ ดูเพิ่มเติมที่หน้าเว็บไซต์ร้านได้เลยนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท สะพานบุญหนึ่งศูนย์เก้า ดอท คอม ค่ะ ส่วนการสั่งซื้อหรือสอบถามก็ทักกันที่ไลน์ร้านได้นะคะ แอทสะพานบุญหนึ่งศูนย์เก้าค่ะ สินค้าสัปทนก็ใช้ได้ในทุกเทศกาลงานบุญต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานบวชงานทอดกฐินต่างๆนะคะ หรือว่างานแห่พระพุทธรูปสงกรานต์ งานแห่พระธาตุค่ะ